お疲れ様です、先生。本日のスケジュールをお伝えしますね。
ช่วงที่ผ่านมา อุปกรณ์ของโรงเรียนมักจะพังอยู่บ่อยๆ ฉันเลยค่อนข้างกังวลค่ะ เมื่อวานไฟดับไปตั้งสองชั่วโมง เมื่อวันก่อนน้ำประปาก็ไม่ไหลด้วยค่ะ ดูเหมือนว่าอุปกรณ์ที่อยู่ที่ชั้นใต้ดินน่าจะมีปัญหาค่ะ เรียกช่างมาดูดีไหม เฮ้ๆ ถ้าเรียกช่างมาซ่อมทุกทีที่มีอุปกรณ์พังแล้วก็ งบประมาณคงไม่พอแน่เลยค่ะ งานซ่อมเล็กๆน้อยๆแบบนี้วันหยุดฉันมักจะมาซ่อมเอง เรามาช่วยกันซ่อมดีไหม อ่า จริงเหรอคะ ถ้าคุณครูมาช่วยก็ดีเลยค่ะ ไปที่เรื่องราว ความโหดร้ายของการซ่อมแซมโรงเรียน <laughs> ต้องมาซ่อมแซมโรงเรียนในวันหยุดแบบนี้ ฉันไม่มีปัญหาหรอกค่ะ แต่ว่าคุณครูสะดวกใช่ไหมคะ วันนี้ครูว่างอยู่แล้วเนอะ แต่คุณครูน่าจะยุ่งอยู่แท้ๆ อาคารเรียนอาบิดอสเก่ามากแล้ว มีหลายจุดที่ทรุดโทรม เลยต้องมาซ่อมค่ะ ปกติเราจะปล่อยเอาไว้ไม่ได้ซ่อมหรอกค่ะ แต่เราจะปล่อยให้มันพังอยู่อย่างนั้นก็ไม่ได้ เพราะงั้นเลยต้องเลือกวันที่เหมาะจะมาซ่อมแบบนี้ค่ะ ไปกันเถอะ ก๊อกน้ำประปาสนามกีฬา ก๊อกน้ำนี่นะ ใช่ค่ะ ก๊อกตรงนี้น้ำไม่ไหลมาหลายวันแล้วค่ะ ดูเหมือนว่าท่อประปาจะมีปัญหาค่ะ ฉันมัวแต่ยุ่งอยู่กับงานของชมรมเลยไม่ได้มาดูว่าท่อประปามีปัญหาตรงไหน ถ้ามีปัญหาที่ท่อประปาก็คงเป็นเรื่องใหญ่นะ <laughs> ฉันเคยซ่อมมาหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ อายานอายานิน่ะเหรอ ใช่ค่ะ ตอนแรกที่เรียกที่เรียกช่างประปามาซ่อม ฉันก็คอยดูไว้ว่าเขาซ่อมยังไง พอดูดูไปก็คิดว่าตัวเองน่าจะซ่อมเองคนเดียวได้ หลังจากนั้นพอก๊อกน้ำพังฉันก็ซ่อมเองมาตลอดเลยค่ะ อายาเนะนี่เก่งจังเลยนะ <laughs> แต่ฉันก็อ่านคู่มือวิธีการซ่อมก๊อกประปาเสริมด้วยนะคะ ฉันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ เอิมถ้าอย่างนั้นก็ต้องดูก่อนว่ามีปัญหาตรงไหน เออ เปิดก๊อกแล้ว น้ำก็ยังไม่ออกเลย ค่ะ ไหนลองดูสิ ถ้าเป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะอะไรมาตรการวัดน้ำที่ข้างล่าง น่าจะอยู่ตรงนี้ คุยไป เอ๊ะ มีปัญหาเหรอ ค่ะ ดูเหมือนว่า ลุกขึ้น ตึง กรี๊ด ขณะที่อายาเนะลุกขึ้น ศีรษะของเธอก็ไปกระแทกกับท่อประปา จนเกิดเสียงดังลั่น อายาเนะจังเป็นอะไรหรือเปล่า ฮ่าฮ่า ฉันฉันไม่เป็นไรค่ะ เออ ฉันเจอสาเหตุของปัญหาแล้วค่ะ เออ เออ อ่ะล่างแล้วกัน ถ้าถ้ามีน้ำรั่วแล้วก็ ตัวเลขบนมาตรการวัดน้ำน่าจะต้องเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ แต่ว่าตัวเลขบนมาตรการวัดไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย เอ่อ เธอควรทำแผลก่อนนะ แค่หัวโขกเองไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกค่ะ เออ <laughs> ไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกค่ะ โอ้ยจะร้องไห้แล้วอะ ตอนนี้เรารู้สาเหตุแล้ว งั้นไปที่จุดต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห อายาเนะจัง อย่าบอกอายาเนะว่าร้องไห้ออกมาก็ได้ แต่ก็ไม่อยากทำให้อายาเนะรู้สึกอึดอัดใจ อืม ท่อน้ำทั้งหมดของอาคารเรียนจะรวมกันอยู่ที่นี่ค่ะ ฉันจัดการปิดท่อที่ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใช้ไว้แล้ว ตอนนี้จะเหลือแค่ท่อน้ำของห้องอาบน้ำ ห้องน้ำ แล้วก็ห้องครัวก็ที่ยังเปิดอยู่ค่ะ รวมถึงท่อน้ำที่ต่อไปที่สนามโรงเรียนด้วยค่ะ มันปิดอยู่นะ อ่ะ คงมีใครบางคนเข้ามาปิดไว้แน่เลย คิดว่าคงไม่ได้มีเจตนาร้ายหรอกค่ะ ถ้าต้องการก่อกวนเราปิดท่อประปาห้องน้ำของห้องน้ำน่าจะได้ผลกว่า เอ่อ เมื่อกี้ได้ยินไม่ชัดเลย เธอพูดว่าอะไรนะ อ่ะ อาจเป็นฝีมือใครสักคนในชมรมก็ได้ค่ะ ถึงจะไม่รู้ว่าทำไปทำไมก็เถอะ ยังไงก็ตาม ตอนนี้เราอยู่ ตอนนี้เรารู้ปัญหาแล้ว ตอนนี้แค่เปิดวาล์วก็ได้แล้วล่ะค่ะ ต้องใช้ประแจขนาด สิบสอง นิ้ว เออ อาจจะอยู่ที่คลังเก็บของที่โรงยิมสาม ให้ครูไปหยิบมาให้ไหม ไม่เป็นไรค่ะ ทางเดินไปที่นั่นคือค่อนข้างซับซ้อน เดี๋ยวฉันจะไปกับคุณครูด้วยค่ะ คลืด ที่นี่เก่ามากแล้ว ประตูเลยค่อนข้างฝืดนะคะ ส่วนใหญ่ประตูคลังเก็บของจะเป็นประตูเหล็ก เวลาเปิดเลยลำบากนิดหน่อยค่ะ เออฉันคิดว่าที่นี่คงเคยใช้เป็นหลุมหลบภัยค่ะ ถ้าเกิดประตูพังขึ้นมาแล้วก็เราคงเปิดจากข้างในไม่ได้แน่ๆ คงต้องรีบซ่อมประตูนี้ก่อนที่มันจะพัง กระเอ๊ะ ทำไมรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเลยเนอะ อ่า ประประตูมันล็อกไปแล้ว ไม่ไม่นะ ปะเปิดไม่ออกเลยค่ะ จะทำไงดี ใจเย็นก่อนนะอายาเนะ จะจริงด้วยค่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย ถ้าโทรไปบอกเพื่อนๆในชมรมว่าฉันติดอยู่ในคลังเก็บของสาม ของสามกับคุณครูแค่สองคนแล้วก็ พวกเขาคงจะรีบมาช่วยแน่นอน แต่ว่า พวกเขาคงจะต้องถามฉันว่าอายาเนะจังทำไมถึงมาอยู่ในคลังเก็บของตามลำพังกับคุณครูแบบนี้ล่ะ และฉันคงไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดี ทำไมไม่บอกความจริงพวกเธอไปเลยฮะ เออก็ก็จริงค่ะ พวกเขาคงจะเข้าใจนะคะ เอ๊ะมีใจให้หรือเปล่า คงจะเข้าใจแหละนะ แน่นอนว่าถ้าเป็นคุณครูแล้วก็ฉันว่าคงไม่เป็นไร จะ ฉันไม่ได้รังเกียจนะคะ กลับรู้สึกดีมากดีมากกว่า แต่ว่า ถ้าคนอื่นมองฉันด้วยสายตาแปลกๆแล้วก็ แบบคิดว่าเห็นหงิบๆแต่กล้าดีเหมือนกัน หรือทำหน้าอึงๆเพราะไม่เคยเห็นมุมนี้ของฉันมาก่อนจะทำยังไง ถ้ามีรูอยู่แถวนี้ฉันคงจะมุดหายไปแล้วล่ะค่ะอ้า อ่าอายเนะจัง คุณเจอทางออกแล้วเหรออ่ะ คะ ชี้ไปทาง ผนังฝั่งตรงข้าม อ่า นั่นหน้าต่างนะคะ ก็ใช่ ดูเหมือนว่าน่าจะลอง ผ่านตรงนั้นไปได้คนหนึ่งนะคะ แต่หน้าต่างอยู่สูงจัง เอ่อ เดี๋ยวครูอุ้มเธอเองแล้วกันนะ คะ ให้ฉันเหยียบไหล่คุณครูเหรอคะ แต่แต่ว่าฉันจะได้เห็นกกนเธอไงล่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หรือ หรือเราควรโทรหาคนอื่น เออฉันฉันจะปีนค่ะ และถ้างั้นรบกวนด้วยนะคะ ยก ขอโทษค่ะคุณครู ฉันตัวหนักหรือเปล่าคะ ไม่เลยละ เออเออ ถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้ ฉันน่าจะใส่ถุงน่องอันน่ะ โชคดีที่หน้าต่างเปิดอยู่ ถ้างั้น เอาแล้วนะ ฮึบ กะกรี๊ด โครม เป็นอะไรเปล่าไอ้ยะเนะ แค่หกล้มนิดหน่อยค่ะ อ่า ดินเข้าปากด้วยแฮะ แต่ออกมาได้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวฉันเปิดประตูให้นะคะ คลืดคลักคลืดทำได้แล้วนะ อ่า <laughs> หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ไปหยิบประแจและมาซ่อมวาล์วก๊อกน้ำได้สำเร็จ เออ น้ำไหลออกมาจากก๊อก อ่า น้ำไหลแล้วค่ะคุณครู เยี่ยมเลยก๊อกน้ำใช้ได้แล้วค่ะ เก่งมากเลยนะอายานิจัง เออหรือฝุ่นเต็มเลย รู้สึกคอแห้งจัง ตัวก็เลอะไปหมดเลยด้วย แล้วเดี๋ยวนะคุณครู ฉันขอไปล้างฝุ่นออกก่อนนะ โอ้ย ตอนถอดแว่น เออ น่ารัก หือ
先生、
คุณครู
そこにいらっしゃいますよね。
อยู่ตรงนั้นแหละ ก็อยู่ตลอดนั่นแหละ
メガネがないと
ฉันสายตาไม่ดีก็เลย
ちょっとよく見えなくて。
มองไม่ค่อยชัดค่ะ ไอดอลต้องมาแล้วแหละ อายาเนะจัง <laughs> เพิ่งเคยเห็นอายาเนะจังถอดแว่นครั้งแรกเลยนะ
え？
คะ
あ、はい。
อ่าที่จริงแล้ว
確かに私、
ปกติฉันไม่ค่อยถอดแว่นหรอกค่ะ
ほとんどずっとつけてますもんね。あ、 <laughs> さすがに顔を洗うときは外しますから。
<laughs> แต่ฉันก็ ไม่ใส่แว่นตอนที่อาบน้ำหรอกนะคะ อืม
な、なんだか顔が熱いです。
รู้สึกร้อนๆที่หน้ายังไงก็ไม่รู้ค่ะ
先生に恥ずかしいところを見られてしまって。
ฉันรู้สึกเหมือน ทำให้ตัวเองขายหน้าต่อหน้าคุณครูอีกแล้วเลย อืม น่ารักมากเลยล่ะ
はい、
คะ น่า
かわいいって、
น่ารักเหรอคะ
そんな。
พูดอะไรน่ะ เออ เออ เออ
そ、
อย่า
そんなに見つめられますと。
อย่าจ้องฉันแบบนั้นสิคะ
は、
เออ มะ
恥ずかしいです。
มันน่าอายนะคะ <laughs> เรียบร้อย วันนี้เหนื่อยหน่อยนะคะคุณครู โชคดีที่ซ่อมได้โดยไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น อายาเนะเองก็เก่งมากเลยนะ เออคือว่า แบบว่า หืม ถ้าคราวหน้าฉันจะขอให้คุณครูช่วยอีกได้ไหมคะ คือแบบว่า ถึงวันนี้ฉันจะรบกวนคุณครูไปเยอะเลยแต่ว่า ได้แน่นอนมาบอกครูได้ตลอดเลยนะ <laughs> ขอบคุณนะคะคุณครู ถ้างั้นไว้เจอกันนะคะ อ้อ
先生、そこにいらっしゃいますよね。メガネがないとちょっとよく見えなくて。
โอเคครับ ก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย